ขอเสียงเฮ้ดังๆพร้อมกันหนึ่งทีหนึ่งสองสาม เย้โอ้ยคึกคักและคึกคืนมากนะคะปลุกอารมณ์ขึ้นมาค่ะตอนนี้นะคะมาพบกับหนูน้อยคนแรกของเรากันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะมาดูลีลาความน่ารักในการเล่านิทานของเรากันเลยดีกว่าพร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อมแล้วนะคะเริ่มกันที่หนุ่มน้อยหน้ามนนะคะขวัญใจ มหาชน <laughs> นะคะอ่ะมาเลยดีกว่าท่านแรกนะหมายเลขหนึ่งของเรานะคะชื่อว่าเด็กชายนเรศแพ่งสิริค่ะหรือว่าน้องนีโออาเซียนปรบมือ พร้อมแล้วนะครับแนะนำตัวเองแล้วก็เล่านิทานได้เลยนะครับสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ข้างเวทีเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนเรศ แพ่งศิริ อยู่โรงเรียนเปรมประสิทธิ์ศรีนครินทร์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องลูกหมูสามตัวครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูอยู่สามตัวกำลังจะออกเดินทางไปสร้างบ้านของตัวเอง แล้วแม่หมูก็บอกว่า ลูกหมูสามตัวไปสร้างบ้านของตัวเองได้แล้ว แล้ว ลูกหมูสามตัวก็ออกเดินทางไปสร้างบ้านของตัวเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านจากฟาง ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านจากกิ่งไม้ ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านจากอิฐ แล้วลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านเสร็จก่อน ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านเสร็จที่หลัง และลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านเสร็จที่หลังสุด แล้วในขณะนั้นเองหมาป่าก็โผล่มา หมาป่าก็มาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้ฉันเข้าไปหน่อย แล้วลูกหมูตัวที่หนึ่งก็ไม่เปิดประตูให้ แล้วหมาป่าก็บอกว่าถ้าไม่เปิดนะฉันจะเป่าบ้านให้กระเด็นไปเลย แล้วบ้านก็ปลิวไปเลย แล้วลูกหมูตัวที่หนึ่งก็วิ่งไปหาลูกหมูตัวที่สอง แล้ว หมาป่าก็มาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้ฉันเข้าไปหน่อย แล้วลูกหมูสองตัวก็ไม่เปิดประตูให้ แล้วหมาป่าก็บอกว่าถ้าไม่เปิดนะฉันจะเป่าบ้านให้กระเด็นไปเลย แล้ว บ้านก็ปลิวไปเลย ลูกหมูสองตัวก็วิ่งไปหาลูกหมูตัวที่สาม แล้วหมาป่าก็บอกว่า ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้ฉันเข้าไปหน่อย แล้วลูกหมูสองตัว ก็ไม่เปิดประตูให้ แล้วหมาป่าก็บอกว่าถ้าไม่เปิดนะฉันจะเป่าบ้านให้กระเด็นไปเลย เป่าเท่าไหร่ก็ไม่พังหมาป่าก็ต้องคิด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 ออกแล้วที่หมาป่าก็ต้องปีนขึ้นไปที่ปล่องไฟที่ต้องไปกินลูกหมูสามตัว ลูกหมูสามตัวกำลังทำน้ำร้อนๆไว้ที่ปล่องไฟหมาป่าก็กระโดดลงมาหมาป่ากระโดดลงมาถึงแล้วหมาป่าก็บอกว่าโอ๊ยร้อนจังเลยแล้วก็วิ่งไปออกไปจากบ้านลูกหมูตัวที่สาม แล้ว ลูกหมูสามตัวก็รอดจากหมาป่าไปได้ ลูกหมูสามตัวก็อยู่กันอย่างมีความ สุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้จัก ความขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้าน จบแล้วครับขอจบตรงนี้
เอาละค่ะน้องนีโอ หนุ่มหล่อของเราคนแรกเลยนะครับ ทำไมถึงเลือกลูกหมูสามตัวมาเล่าในวันนี้ครับ
ชอบ
ผมชอบได้ข่าวว่าเลือกเองด้วยใช่ไหม เป็นคนเลือกเรื่องมาเองเลยนะคะ โอ้วันนี้ตั้งใจมากๆเลยนะคะ ที่จะมาเล่านิทานให้ฟังกันงั้นเดี๋ยวพักผ่อนด้านข้างก่อนนะคะ ขอบคุณมากครับน้องนีโอ ผ่านไปแล้วหนึ่งเรื่อง